และที่เขาพูดกันว่าพืชสวนครัวรั้วกินได้นะครับ ใช้พื้นที่ ใกล้บ้านนะครับให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็ปลูกพืชพันธุ์ต่างๆนะครับ ทั้งไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็พืชสวนครัวครับ นี่คือภาคปฏิบัติแท้จริงครับ ผมจะนำชมนะครับ นี่ฮะ นะครับนี่แน่นอนครับ พืชสมุนไพรไทยนะครับ ที่ขาดไม่ได้ในอาหารไทยครับตะไคร้นะครับ ผมอาจจะรู้จักไม่หมดทุกต้นนะครับ แต่ว่า ให้นำชมนะครับ สำหรับบรรยากาศวันนี้ครับ ที่ทุ่งลำตะเคียนครับ อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มะละกอนะครับ บ้านพักริมท้องนานะครับ ใกล้ๆกับนา ก็ เป็นความสงบนะครับ เป็นความเรียบง่ายของชนบทภาคกลางนะครับ ที่ อยู่อย่างพอเพียงครับ ในวิถีแบบชนบทไทยภาคกลางนะครับ ก็ ฝากให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ บันทึกไว้ครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ห้า มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ครับ เป็นปีใหม่นะครับ เพิ่งผ่านมา ห้า วันครับ และแน่นอนครับวันนี้เสื้อที่ผมใส่ วันนี้ จะเป็นวันแดงเดือดอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ ลิเวอร์พูลจะเปิด สนามแอนฟิลด์ต้อนรับทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ทีมเพื่อนรักคู่แข่งตลอดกาลครับ และเรามาลุ้นกันว่าผลการแข่งขัน จะเป็นเช่นไรครับลิเวอร์พูลสู้ๆครับ